ตะเบ๊ะหน่อยตะเบ๊ะหน่อย ฮึบ ทำไงตะเบ๊ะ
คุณตำรวจหญิงของพ่อพ่อน่ารักอีกแล้วล่ะค่ะลีลาการตะเบะเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะคะเอ็นดูท่าทางและความพยายามการตะเบะให้ถูกต้อง
อ่ะ
ของตำรวจหญิงมากๆเลยนะคะน่ารักมากๆเลยล่ะค่ะทุกคนค่ะพี่ทีนะคะพี่ชายที่แสนอบอุ่นและสุดหล่อนะคะก็อดไม่ได้ค่ะ ที่จะมาช่วยสอนน้องสาวทั้งสองคนให้ตะเบะให้ถูกต้องนะคะทุกคนค่ะมาดูกันค่ะหลังจากที่พิธีสอนแล้วสองสาวของเราจะตะเบะยังไง
ไม่ใช่ตะเบ๊ะลูกไหนตะเบ๊ะอีกทีอ่ะหนึ่งสองสามตะเบ๊ะ นี่อ่ะพี่ทีสอนน้องหน่อยตะเบ๊ะไง
มาโพท่าด้วย
ไม่ใช่ดันลิง
เรื่องตะเบะสองสาวของแม่ทิพย์อาจจะยังไม่ถนัดนะคะทุกคนค่ะแต่เรื่องความน่ารักกินขาดอยู่แล้วค่ะ วันนี้นะคะมีความน่ารักของทั้งสองสาวมาฝากแม่ทิพย์แบบจัดเต็มเลยนะคะเริ่มต้นนะคะเครดิตจากป้านุชค่ะได้อัปเดตไว้นะคะซึ่งสองสาวเล่นเป็นแมวเหมียวค่ะทุกคนเจเจไอวาก็คือฉายาเจ้าแมวน้อยอยู่แล้วนะก็ก็คือแบบแสดงสมบทบาทมากๆเลยนะคะเรียกว่าน่ารักสุดๆไปเลยล่ะค่ะ
อัญญานั่งมั่ง อัญญานั่งมั่งอุ้ย อืมเหมียวตัวใหญ่ไหม
ข้างก็มีแมว
มีไหมมีแมวไหมคะ
ไก่แมวแมวแมว
แมวแมว อ่ะทำอะไรทำอะไร
มาแมวมาแมวแมวมา
แมวมา โอ้ยเร็วเร็วเร็วเขาเรียกแมวแล้ว ไม่ต้องคานไป
ไม่ได้มา ไม่ได้ปลาไผ่
เออ
แมว
โอ้ย เรียกแมวมาทำอะไรคะ
แมวแมว
เป็นแมวเหมียวที่น่ารักสุดๆเลยนะคะทั้งพี่วานและก็น้องอัญญารินค่ะน่ารักสุดๆเลยนะคะทุกคนค่ะ
Now one two three go.
One, two, three.
พี่วาเจ้าแมวน้อยตอนนี้ก็คือว่าพูดเก่งพอๆกับน้องอัญญายินเลยนะคะทุกคนเรียกว่าก็คือความน่ารักคูณสิบไปเลยนะคะสำหรับสองสาวของบ้านพ่อพ่อบีมกับมัมมี่อ้อยค่ะทุกคนเราจะมาปิดท้ายคลิปนี้นะคะด้วยการร้องเพลงของพี่วาหรือว่าเจเจไอวาของเรานะคะทุกคนค่ะมาฟังกันค่ะว่าเสียงจะเพราะขนาดไหน
โอเคยัง
โอเค
พอยัง
No.
No เลยเหรอยังไม่พอเหรอ
No.
อ๋อ no เอเอเอด้วยสิร้องเพลงเอเอเอให้หน่อย
A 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 A
จอแล้วเหรอ